ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่องคอปเตอร์เอ้ยไม่ใช่คอปเตอร์อะก็จะบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะครับ เป็น CTR TV เนาะ CTR ก็ย่อมาจากคอปเตอร์ TV นะครับโอเควันนี้จะมาสอนทำโลโก้เท่ๆคล้ายๆแบบตัวนี้นะครับ นี่แบบเนี้ยเท่ๆนะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ ผมขอกำลังใจด้วยนะทุกคนไม่มีใครให้กำลังใจผมมาเยอะละมีแต่วิวนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแอปที่เราจะใช้นะครับก็คือแอป eSport Logo Marker นะครับ คือแอปนี้เลย นะครับ นะครับแอปนี้เราก็กดเข้าไป เรารอแป๊บนึงครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับอ่านว่าอะไรไม่รู้กดเข้าไป มันคือให้เลือกโลโก้นั่นแหละ ทำผิด แล้วก็นะครับ ถ้ามีเสียงก็ต้องขอถ้ามีเสียงก็คงขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงก็คงขออภัยด้วยนะ เข้าไปนะครับ มีโฆษณามา ไม่สวยเลยไม่สวยเหมือนโลโก้เลย แล้วเราก็เลือกโลโก้นะ เลือกเป็นแบบไหนก็ได้ เอาไหนดี ผมขอเลือกนะครับ แล้วก็หาโลโก้ไปเรื่อยๆนะครับ หาอันที่ถูกใจ ของผมมันที่ถูกใจก็น่าจะเป็น อันไหน อันนี้นะครับ โอ้ยอันนี้มันผู้หญิงไม่เอา คิดถ้ากดเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วเราลบรูปออกเนี่ยแล้วก็สามารถกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้นะ กดเข้าไป แล้วก็เลือกโลโก้นะครับถ้ามีเสียงต้องขออภัย เลือกโลโก้ไหม เลือกโลโก้ไหม ไหนดี มันมีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับเนี่ยของผมจะเป็นอันนี้ที่ผมใช้นะ อาหารอื่น จะเอาแบบที่ไม่มีกรอบรูปหรือว่าอันที่มีกรอบรูปก็ได้ละ เอาผมเอาที่มีกรอบนะ แล้วเราก็ ขยายนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วเราก็กดเข้ามาที่ตัวทีตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยผมจะพิมพ์เป็นCTR นะครับ C แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวอักษรสีดำนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ฟันเฟืองเครื่องมือตรงนี้ ก็จะมีฟอนต์นะครับ กดเข้าไป นี่แล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลยตามใจชอบนะ ผมก็จะเลือกเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนสี color ของผมก็จะเอาให้เข้ากับไอ้นี่หน่อยเฉดในพื้นหลัง วันนี้นะ ปรับให้มันใหญ่หรือเล็กก็ได้นะตามใจ ประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ต่อครับ C T เปลี่ยนฟอนต์แป๊บนึง ตายยัง โอ้ยอุ้ยอุ้ยภาพเคลื่อน ได้ยังอ่ะเราเปลี่ยนใหม่
ดีมากสมเด็จ ตกใจ
กดเปลี่ยนโอเคแล้วก็เปลี่ยนสี คราวนี้เอาเป็นม่วงนี้นะ แล้วก็ตรงกลางใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ผมชอบฟอนต์นี้ที่สุดแล้วนะ สี C CTR นะครับ แล้วก็ TV TV จะเอาฟอนต์อีกแบบนึงนะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน สีน้ำเงินบ้างนะเฉดนี้ ผมจะใส่คำใต้ล่างนะครับ ก็เลยต้องใส่ตัวหนังสือทับกัน ให้มันแบบเป็นไอ้นี่ด้วย มิติด้วย
อันนี้มาผู้น่ารักใช่ไหม
ประมาณนี้นะ แล้วก็ ใส่ไป ทีวี แล้วก็เปลี่ยนสี แบบนี้นะครับ ก็ให้มันเอียงตามรูปด้วยก็ได้ แล้วเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ บวกบนภาพพื้นหลังนะ แล้วก็ background นะครับ แล้วเราก็เลือกภาพพื้นหลังได้เลย ตัวผมถ้าเป็นสีม่วงนะ ผมจะเอาไหนดีถ้าเป็นสีม่วง อัดคลิปแล้วเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่เอามานี้นะครับ โอเค แล้วก็ กดมาที่ตรงนี้นะ เพิ่มสติกเกอร์นะครับ นี่ผมก็จะเลือกสติกเกอร์ เอาที่มันไม่มีกรอบรูปนะครับ กรอบรูปหรือกรอบชื่อวะ ชื่อ เลือกเอานะครับ เอาแบบนี้ก็ได้ ติดไว้ตรงไหนก็ได้นะ เอาตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เอาตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็ The King นะ ผมหาคำว่า The King ก่อน หาแป๊บนึงครับ มันก็จะมีคำอยู่ใต้ล่างนะ แถวๆข้างล่าง เนี่ยครับ ก็จะเป็นแถวๆประมาณนี้นะ เอาเป็นดราก้อนแล้วกันนะคะ สีม่วงเข้ากับพวกนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยประมาณนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ เซฟเลย เซฟปุ๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นมา เขาตัดคลิป ตัดต่อคลิป เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แกลเลอรี่ของเรา โอ้ ไม่เข้า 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 โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากใส่หน้าปกนะ เดี๋ยวผมจะสอนคลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว กดไลค์ด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ บาย